ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nookoy Gingkarn Channel นะคะ ซึ่งเป็นการกลับมากับคอนเทนต์ Reaction ที่เราไม่ได้ทำกันมานานมาก เพราะว่าติดปัญหาโควิดนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมา React เป็นวงที่เราไม่เคย React มาก่อน เป็นวง Into One ของจีนนั่นเอง ซึ่งมีคนไทยสองคนนั่นก็คือนายกับแพทริก แล้วก็คนที่เราจะ React วันนี้ก็หายไปนานเช่นกันค่ะ นั่นก็คือฝ้ายนั่นเองนะคะ แล้วก็ React วันนี้ฝ้ายเป็นคนเสนอมาเอง เพราะว่าเป็นวงลูกรักของเขานั่นเอง เดี๋ยวเราจะโทรหาฝ้ายกันก่อน เพราะว่าเราต้อง React กันผ่านวิดีโอ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะโทรหาฝ้ายกันก่อนนะคะทุกคน ฮัลโหลมาแล้ว
ฮัลโหล
อันยอง เอ้ยหนีห่าวหนีห่าวหนีห่าวไม่อันยองนะคะหนีห่าวเรามาคอนเทนต์จีนนะคะ
ฮัลโหล นี่ฮาว <laughs>
อาไหนขายมาซีวงของคุณวันนี้
ให้ขายอะไรนอกจากความดีแล้วก็ความปังของวง
อ่า
คือแบบ
ใจจดใจจ่อแค่ไหนนะคะ
teaser ยัง
ก็คือเวถึงเวลาปุ๊บเราต้อง react เลย
teaser มาปุ๊บเราก็แบบโอ้โหใจสั่นแล้วตอนนี้ เอ็ม วี มันจะขนาดไหนทุกคน
อ่า เราต้องไปดูกันนะคะ จัดมาเลยค่ะฝ้าย
ว่าแต่มันแชร์ยังไงนะ
นะอะนั่นสิทุกคนมันแชร์กันยังไง เพราะว่าเราก็ไม่เคย react กันผ่านทางนี้มาก่อนด้วย
ปรากฏการณ์ใหม่บะล่ะ
ใครชื่อ
Into One
สีโลโก้เห็นกี่รอบก็คือสวยอะ
สวยมาก ปังมาก
เป็นมุกมุกแบบน้ำเงินชมพูแบบ
เหมือนแม่น้ำเนาะสวยสวยมาก
เมทัลลิกแบบสวย
อุ้ยมือใคร
ลายเสือด้วยลายเสือ
ว้าว
หุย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 
อู้
โหโหโหได้ได้โอ้โหมึงแพทเสื้อแดงโอ้โห
โอ้ โห โอ้โห
อืออุ้ยอุ้ยขนลุกไม่ไม่ได้คาดหวังขนาดนี้
โอ้ แค่เปิดตัว ใจใจหายหมดอกใจใจ
แต่ทำไมทุกคนถึงหลับ
อือหือ ง่วงไง ง่วงก็ง่วงง่วงก็เลยหลับโอ้โห
ลูกเธอลูกเธอ ลายเสือลูกเธอไม่ต้องสงสัยเลยเมื่อกี้มือน่ะอุ๊ยอะไร
วิน้ำหยดเหงื่อเหรอ
คืออะไร
อุ๊ย อุ๊ย
โห
Switching switching，将我围绕的眼睛， My view I feel，撕开周围的陷阱。你别给你我们的page，
โอ้โห
给你无限的对
มันธีมเขาวงกตใช่ไหม
团结的力量
มีซานตาอือหือ
ว้า
เฮ้ยพี่มาดีพี่ก็หล่อนะเนี่ย
怎样
อุ้ยเสียงจับ
อุ๊ย
不灭心中炽热
นิกกี้
โอ้โหท่า
มึงมึงดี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 โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
หลิวมึงสวยมาก
โอ้โห
อืม
โอ้โห
โอ้โหอุ้ยนาย
โอ้นาย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ใจแม่
อืมท่าท่าเมื่อกี้อืม
Get up อุ้ยอยู่ในน้ำโอ้โห
อุ้ยในน้ำบนเตียงโอ้โห
หล่อมาก
เธออือหือ
อุ้ยแพทริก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 
โอ้โหมึงแพทแพทสวยมาก
โอ้โห
อือหือ
เชียร์แล้ว
ทำไมกูเต้นแล้วมันกลายเป็นนก
โอ้
อืมเธอหล่อมาก
โอ้โห
อืม
โอ้โห
โหนี่เขามาขายหล่อเขาไม่ขายขาวเลยเนี่ย
อุ้ยมีแต่คำว่าอู้หูตอนเนี้ย
เอออืมอืม
อุ๊ย คี
กุญแจไขเขาวงกต
อุ้ยกุญแจไข
กุญแจไขเขาวงกตเหรอ
อุ้ยพอไขปุ๊บแล้วน้องก็ตื่นเหรอ
เอ้า พอไขแล้วก็ตื่น
เออเอองงว่ะ
วงกตคืออยู่ในพะวงป่ะแล้วพอแบบไขจากพะวงออกแล้วก็ถึงตื่นกันอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย สัญญาณเตือนไฟไหม้ลูก
มึงมันจะไปลิงก์เพลงต่อไปหรือเปล่า
โอ้โอ้โห
อุ้ยอย่างเท่อะ
อุ้ยลูก ไอ้ยังชวนได้ยินปะ
โอ้โหหลิว
ใจ
ไขอะไรอีกอะไขประตูออกไปเหรอ
โอ้โ
ไปสู่แสงสว่างเหรอ ไปสู่แสงสว่างเหรอ
โอ้โห
อุ้ยพอเซตแล้วพอพอเซตมีแสงแล้วแบบดีมากเลยอ่ะมึง
让世界疯掉，叫大
โอ้โห
Get up, get up，别怕。
อุ้ย ไปเลยไม่ต้องกลัวว่ะ
อุ้ยมึงกูชอบที่มันมีแสงสว่าง
ไปเลยไม่ต้องกลัวว่ะเมื่อกี้ โอ้ เฮ้ย
Wonderland into One
Yeah.
นั่น เห็นไหมบอกแล้วมันต้องมีต่อ จากใจจริงเลยชอบชอบพอพอพอไขรอบสองแล้วมีแสงสว่างเข้ามาอันนั้นดีมากสวยแบบดีดูดี เลิศ
เอาจริงป่ะตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเพลงยันยันท้ายเพลง คือดีหมดเลย หาจุดติไม่ค่อยเจอ
ไม่ก็ชอบที่สุดสิชอบที่สุดสิแต่แต่ถ้าเต้นมันมีความว่าผู้หญิงเต้นได้นะเว้ยแบบมันมีความแบบเป็นจริตผู้หญิงหน่อยอะไรเงี้ยเออมันแบบเออ
แกนะ แก เออแกแล้ว
เดี๋ยวรอไฟโคบนะคะ ทุกคนใน TikTok ไปติดตามกันได้ เอ็น เอฟ อะไรวะ
<laughs> เออเอ็นเอฟเจ็ดหนึ่งสี่สาม
เอ็น เอฟ อะไรวะ
เอ้ยถูกป่าวะไม่รู้พูดไปก่อน
โอเคนะคะ ทุกคนไปตามคอนเทนต์ไฟได้ใน TikTok นะคะ
อู้แต่แบบ มันดีมาก
ดีดีดีอันนี้ยอมเลยว่าดีแบบดีแต่
ตั้งตั้งแต่ต้นเพลงมาถามหน่อยว่ามีอะไรไม่ติด
คือคือเซตดี แต่ว่า
ถามมีอะไรแบบที่ไม่ติดหูบ้างไหมคือแบบตั้งแต่ต้นเพลงมารู้สึกว่าติดหูหมดเลย นี่คำว่า get up มัน
ได้ยินไม่ชัดเว้ยเพราะว่ามันมันอันนี้เหมือนมันมันเบาแต่ว่าแบบ ก็คือพอเพลงอ่ะไม่ชัดอ่ะ ตาก็เลยโฟกัสแต่ผู้ชาย
อ่าโอเค
โอเค ตาก็เลยโฟกัสแต่ผู้ชาย
เข้าใจได้แต่แบบชอบชอบชอบท่อนแบบ
ด้วยความที่แบบเออนะคะ ทุกคนเพราะว่าแบบมัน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 พอมันเป็นออนไลน์เสียงมันจะมีฝั่งหนึ่งที่แบบไม่เสถียรเท่าอีกฝั่งก็จะแบบติดขัดนิดหน่อยแต่ว่าเรื่องการรับรู้ทางด้านภาพเต็มที่แน่นอน
ชัดแจ๋ว
ชัดแจ๋วนะคะ ทุกคนหล่อทุกคนหล่อแบบหล่อมากหล่อแบบ
แต่แต่แต่ คือจริงๆคือตั้งแต่ part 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 ของ คือตั้งแต่ต้นมารู้สึกแบบ คือเราไปสะดุดของนายอะถูกป่ะ โดนป่ะโดนป่ะโดนโดนโดนของนายป่ะที่แบบ
นายนายนาย
ที่แบบอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
มึงช็อตช็อตช็อตที่แบบสุดท้ายสวยขึ้นอย่างเงี้ยอู้หู
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อู้หู
นาย
ยกนิ้วค่ะ
คือแบบ
ยกนิ้วให้
คือก็รู้อยู่แล้วว่าน้องเป็นคนที่แบบหล่อมากอยู่แล้วใช่ป่ะ แต่พอมาพอมาอยู่รวมมาหลุมาหลู่อะหลู่อะไรมาอยู่มาอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบมันเป็นมุมอย่างเงี้ยมันแบบหล่อมาก เอ็ม วี ที่แล้วคือ
หล่อหล่อหล่อมากแต่ว่า
อืม
เดี๋ยวแพทแพทเสื้อแดงช็อตเปิด ดี
ชนะ
ดีเด็กไทยเราอวยเข้าไปเด็กไทยเราอวยเข้าไป
แต่แต่เมนหลิวนะ เมนน้องหลิว
เอง
ลูกแม่
ในนั้นกูก็เออก็นายอยู่แล้วไม่เป็นไรกูก็อวยไปที
ก็แบบ เฮ้ยแต่แบบหลิวแบบ ไม่เคยไม่เคยที่จะแบบหยุดเลยอะความปังเนี่ย ทุก เอ็ม วี เลย
อุ้ยแต่หลิวเด่นมากเด่นแบบเด่นมากแบบ
ขอ ขอขอขออวยเมนตัวเองหน่อยค่ะ น้องหล่อในทุก part น้องหล่อในทุกท่อน
จัดจัดไป
น้องหล่อในทุกท่าแบบ คนบ้าอะไรยืนเฉยๆยังหล่อ เฮ้ย
ทุกช่วงชีวิตมึงก็ชมว่าหลิวหล่อมาตลอดตั้งแต่มี INTO one กูขอเถอะ <laughs> กูขอเถอะกูขอระบายหน่อย
ก็ ก็
บ่นทุกวัน
ก็ก็ ก็หล่อ น้องน่ารัก แล้วก็หล่อ แล้วก็มากความสามารถแรปได้ร้องได้เต้นได้ โอ้เก่ง
สวยด้วยอันนี้อันนี้สวยด้วย
สวยใช่สวยด้วย แต่ เอ็ม วี นี้ เอ็มเอ็ม
คนสวยค่ะ
วีนี้เป็นคนหล่อ เป็นคนหล่อ เป็นคนเท่
มึงแต่ว่าก็ยังสวยอยู่ดีนะกูว่าก็ยังสวยอยู่ดีแล้วยิ่งไอ้ตรงที่นั่ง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 เต้นตรงน้ำแล้วแบบเลื้อยอย่างเงี้ยเลื้อยนิดนึงแบบเออ
คือมันมันมีความสวยตอนที่ เอาจริงปะ
อืม
คือแบบ มันจะมี part หนึ่งที่น้องร้องช้าๆปะ ที่เป็นท่อนช้าหน่อยนึงอะ ช่วงหลังๆอะ แล้วแบบมันดีมาก
อย่างว่าได้ยินไม่ชัด
因为为了风暴，也为了通道，future to now。
เดี๋ยวต้องกลับไปฟังแต่เพลงอีกรอบนึงแต่ว่า
อีกรอบ
เอ็ม วี ดี แต่ว่าอยากรู้เพราะว่าแบบมันเป็นเขาวงกตซึ่งตอนแรกก็แค่ว่าแบบหลงอยู่ในเขาวงกตแล้วไขออกมาได้แล้วก็ตื่นเอาแล้วพอตื่นเอามีไขอีกไขอีกรอบเอามีแสงสว่างเอาสรุป
เออจริงๆก็คือแบบยังไม่รู้ความหมายเพลงอะไรเลย
ยังไงนะ
<laughs> เอาเป็นว่า เอ็ม วี นี้ปังมาก ปังมาก
ปังปังทุกคนใครที่แบบเออไม่เคยตามไม่เคยดูหรือดูอยู่แล้วก็ตามต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี react กันอีกเรื่อยๆน่าจะมาแบบตามสไตล์นี้เพราะว่าเราก็กลับไปเจอกันไม่ได้จนกว่ามหาลัยจะเปิดนะคะก็จะเป็นการ reaction ออนไลน์อย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าก็จะมีคอนเทนต์มาเสิร์ฟทุกคนพยายามจะมาให้บ่อยๆค่ะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ได้ว่างหรอกค่ะแต่ว่าอยากทำนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะเราจะได้มีกำลังใจทำต่อไปเรื่อยๆมาให้ทุกคนดูนะคะแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณไฟเลยนะคะ
ขอบคุณครับที่
โหที่คิดคอนเทนต์มาให้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่มา react ด้วยที่จริงแล้วเป็น react ที่อยากทำเอง แต่ว่าเป็นช่องของก้อย งงปะ <laughs>
ใช่นี่ก็งงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาไปลงช่องตัวเองแต่ไม่เป็นไรค่ะเราเป็นคนได้ผลประโยชน์นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย